ตัวนี้ใช้แก๊สนะครับ ก็ค่อนข้างประหยัด นะครับ ความจุของอ่างเนี่ยอยู่ที่ 5.5 ลิตรนะครับ 1 หัวเตานะครับ ส่วนความร้อนที่ทำได้เนี่ยนะฮะ 1,800 BTU ต่อชั่วโมงนะครับ ก็ใช้แก๊ส LPG ตามบ้านทั่วไปนะครับ ที่ท่านเห็นในตอนนี้นะก็คือยังไม่แกะสติกเกอร์ออกนะครับ ก็เลยเป็นสีขาวนะครับ เวลาท่านใช้งานจริงเนี่ยสีของเขาจะเป็นเนื้อสเตนเลสแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะ เนี่ยนะครับ นี่คือลักษณะของลังเขานะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีสเปคนะครับ มีรูปภาพมีชื่อรุ่นมานะครับนี่จะเป็นฝาของเขานะฮะ นะครับ ผมลองวัดขนาดมาแล้วนะครับ ตัวนี้นี่ความสูง 46 เซนติเมตรนะครับ กว้างประมาณ 30 เซนนะครับแนวลึกนะครับ 50 เซนนะครับ ก็ตรงฝาเขาจะมีด้ามจับให้เรียบร้อยเลยนะครับ แบบนี้ไม่ร้อนนะครับ ตัวนี้มีด้ามจับนะฮะ นะครับมีตะแกรงมาให้นะครับ ตะแกรงทอดมาให้แบบนี้นะครับ มีด้ามจับของตะแกรงนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นคู่มือการใช้งานพร้อมใบรับประกันอยู่ด้านหลังนะฮะอันนี้คือลักษณะของด้านหลังเตานะครับ ผม ก็ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีขาตั้งให้นะครับ เป็นพลาสติกแบบนี้นะครับนี่เป็นจุดที่ต่อแก๊สนะครับ เวลาต่อแก๊สก็คือเอาจุดดำออกนะครับ จุดดำตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็มีสเปคสินค้านะครับ อยู่ด้านขวานะครับ เขาจะเขียนไว้เป็น เตาทอดแก๊สอ่างเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ เพราะมันตัวเล็กนะ เตาทอดแก๊สอ่างเดี่ยว 5.5 ลิตรนะครับ รุ่น 71 นะครับ เอาไว้ทอดอาหารนะครับ มีคู่มือแล้วก็บอกขนาดมาเลยครับ 54คูณ33คูณ48 นะครับ น้ำหนัก 10 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ผู้ผลิตนะครับ วันที่ผลิตนะครับ แล้วก็จุดนี้เนี่ยก็จะมีคำเตือนไว้นะครับ ว่า ห้ามใช้หัวปรับแรงดันสูงนะครับ ให้ใช้แรงดันต่ำในการต่อเข้ามาเท่านั้นนะครับ